ยินดีต้อนรับสู่ฐานข้อมูลของ Kaiju Friend สัตว์ประหลาดที่ตรวจพบในวันนี้คือเจ้านี่ สัตว์ประหลาดศิลาอวกาศโกรไมต์ โกรไมต์ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนเมบิอุสมันเป็นสัตว์ประหลาดอวกาศที่ร่างกายเต็มไปด้วยดินและหินแต่ร่างที่แท้จริงของมันก็คือแกนกลางข้างในตัวมันนั่นเอง ความสูงสูงสุดราว ห้าสิบห้า เมตร น้ำหนักสูงสุดถึง ห้าหมื่น ตัน โกรไมต์เป็นสัตว์ประหลาดอวกาศที่อวัยวะที่เป็นใจกลางของมันได้ตกลงมายังโลกและกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดสี่ขาออกอาละวาด เมื่อมันกินวัสดุประเภทหินหรือกระเบื้องเข้าไปแล้วมันก็จะสร้างเกราะเป็นชั้นหินหนาปกคลุมร่างกายของมัน การโจมตีที่จะเข้าถึงร่างของมันจริงๆได้นั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่พอควร ความสามารถที่โกรไมต์สามารถทำได้คือ ลูกไฟระเบิดหรือ Dark Light Bomb Fireball โกรไมต์สามารถปล่อยกระสุนแสงสีดำแดงเข้มอันทรงพลังออกมาจากปากของมันได้ การระเบิดนี้มีความรุนแรงสูงสามารถก่อให้เกิดการระเบิดที่ใหญ่กว่าตัวของมันได้ และหากใช้อย่างต่อเนื่องและยิงพร้อมกันจำนวนมากกว่าหนึ่งลูกก็สามารถสร้างกำแพงไฟได้ อย่างไรก็ตามมันสามารถใช้ระเบิดแสงเหล่านี้ได้เพียงจำนวนจำกัด ก่อนที่จะต้องเติมกระสุนด้วยการทำลายเศษซากตึก หลบซ่อนหรือ Dust Cloak ด้วยการยิงลูกไฟจำนวนมากลงบนพื้นรอบตัวมันโกรไมต์สามารถหายตัวไปในกลุ่มฝุ่นที่เกิดขึ้นได้ เกราะหินหรือ Rock Armor ร่างกายของโกรไมต์ทั้งหมดทำจากหินหลายชนิดที่ประกอบเป็นร่างกายของมัน ทำให้มันได้รับการปกป้องอย่างดีจากการโจมตีระยะประชิด ชุดดินหรือ Burrowing โกรไมต์สามารถขุดโพรงใต้ดินเพื่อซ่อนตัวได้ สร้างใหม่หรือ Reform Rock Regeneration ตราบใดที่อวัยวะภายในของโกรไมต์ยังคงสมบูรณ์มันก็สามารถฟื้นคืนพละกำลังและสร้างร่างกายใหม่จากหินและเศษซากโดยรอบได้ตามต้องการ ลำแสงดึงดูดหรือ Tractor Beam โกรไมต์สามารถปล่อยลำแสงดึงดูดสีส้มจากปากได้ ซึ่งจะดึงก้อนหินและเศษซากต่างๆเข้าสู่ร่างกายของมันเพื่อเป็นอาหารหรือนำมาเสริมพลังได้ หากทางเราตรวจพบข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวไหนอีก ทางเราจะรีบแจ้งให้คุณทราบโดยเร็วที่สุดโปรดติดตาม